พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี หก เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายหลักการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้ สอง เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญ การเปรียบเทียบจำนวนที่มีสองหลัก ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบก่อน ถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า แต่ถ้าเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วย ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้คิดเลขเร็วชุดที่ สี่สิบ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจสอบความถูกต้องแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะคะ จากโจทย์นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายข้อหนึ่ง ยี่สิบเก้า เขียนได้ ยี่สิบ บวก เก้า เด็กๆตรวจสอบนะคะ หากผิดเด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสอง จำนวน สามสิบหก เขียนในรูปกระจายได้ สามสิบ บวก หก ต่อไปข้อสามค่ะ จำนวน ห้าสิบเอ็ด เขียนในรูปกระจายได้ ห้าสิบ บวก หนึ่ง ต่อไปข้อสี่นะคะ หกสิบห้า เขียนในรูปกระจายได้ หกสิบ บวก ห้า ต่อไปข้อห้านะคะ ยี่สิบเจ็ด เขียนในรูปกระจายได้ ยี่สิบ บวก เจ็ด ต่อไปนะคะ จากโจทย์เขียนตัวเลขแสดงจำนวนจากรูปกระจายที่กำหนดนะคะ ข้อหนึ่งกำหนดมา ยี่สิบ บวก ศูนย์ เขียนได้เท่ากับ ยี่สิบ ข้อสองนะคะ สามสิบ บวก หนึ่ง เขียนได้ สามสิบเอ็ด ต่อไปข้อสามนะคะ สี่สิบ บวก เจ็ด เขียนได้ สี่สิบเจ็ด ต่อไปข้อสี่ สี่สิบ บวก สาม เขียนได้ สี่สิบสาม ต่อไปนะคะ ข้อห้า ห้าสิบ บวก สอง เขียนได้ ห้าสิบสอง ต่อไปข้อหก หกสิบ บวก แปด เขียนได้ หกสิบแปด ต่อไปข้อเจ็ด เจ็ดสิบ บวก สี่ เขียนได้ เจ็ด สิบสี่ ต่อไปข้อแปด แปดสิบบวกห้า เขียนได้ แปดสิบห้า ต่อไปข้อเก้านะคะ หกสิบบวกสอง เขียนได้ หกสิบหก ต่อไปข้อสิบ ห้าสิบบวกเจ็ด เขียนได้ ห้าสิบเจ็ด วันนี้นะคะ ให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน เปิดหนังสือเรียนหน้า หกสิบสอง นะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆดูที่หลักหน่วยนะคะ มีภาพทั้งหมด ห้า ต่อไปดูภาพนะคะ หลักสิบนะคะ มีจำนวนลูกปัดกี่อันคะ สามอัน จากภาพเขียนแสดงจำนวนได้ สามสิบห้า เขียนในรูปกระจายจะได้ สามสิบบวกห้า ภาพต่อไปนะคะ ดูที่นะคะ หลักหน่วยนะคะ มีจำนวนภาพทั้งหมดกี่ภาพคะ สองภาพ หลักสิบมีกี่ภาพคะ สี่ภาพ เขียนจำนวนนะคะ ได้เท่ากับ สี่สิบสอง เขียนจำนวนในรูปกระจายจะได้ สี่สิบบวกสอง เด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนให้เด็กๆนะคะ เปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบก่อนนะคะ ว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า จากโจทย์นะคะ จำนวน สามสิบห้า กับ สี่สิบสอง เด็กๆไปดูเลขโดดนะคะ ในหลักสิบนะคะ เนื่องจาก สาม น้อยกว่า สี่ หรือ สี่ มากกว่า สาม ดังนั้น สามสิบห้า น้อยกว่า สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสอง มากกว่า สามสิบห้า เขียนสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ สามสิบห้า น้อยกว่า สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสอง มากกว่า สามสิบห้า ให้เด็กๆนะคะ มาเปรียบเทียบจำนวนกันต่อนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มาวงกลมล้อมรอบจำนวนที่มากกว่ากันนะคะ จากโจทย์ข้อหนึ่งเลยนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด กับ ยี่สิบหก ให้เด็กๆดูเลขโดดในหลักใดคะ ดูเลขโดดในหลักสิบนะคะ ว่าเลขโดดจำนวนใดมากกว่ากัน ดังนั้นข้อนี้จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด มากกว่า ยี่สิบหก ต่อไปข้อสองนะคะ จำนวน สามสิบสี่ กับ ห้าสิบเก้า ดูเลขโดดในหลักสิบนะคะ จำนวนใดมากกว่าคะ จำนวน ห้าสิบเก้า วงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม เก้าสิบห้า กับ แปดสิบเก้า ดูเลขโดดในหลักสิบนะคะ จำนวนใดมากกว่าคะ เก้าสิบห้า ต่อไปข้อสี่ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบเก้า เป็นยังไงคะ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราไปดูที่หลักใด หลักหน่วย หนึ่ง กับ เก้า เก้า มากกว่า หนึ่ง นะคะ ดังนั้นจำนวน สี่สิบเก้า นะคะ มากกว่าจำนวน สี่สิบเอ็ด ต่อไปข้อห้าค่ะ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องไปดูเลขโดดในหลักใดคะ หลักหน่วย เจ็ด กับ สี่ เจ็ด มากกว่า สี่ ดังนั้นจำนวน แปดสิบเจ็ด มากกว่านะคะ แปดสิบสี่ ต่อไปข้อ หก ค่ะ หกสิบสาม กับ หกสิบสี่ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากันเลย เรามาดูเลขโดดในหลักหน่วย สาม กับ สี่ จำนวนใดมากกว่ากันคะ หกสิบสี่ ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ เก้าสิบ กับ เก้าสิบเอ็ด เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ต่อไปไปดูเลขโดดในหลักหน่วย ดังนั้นนะคะ ศูนย์ กับ หนึ่ง หนึ่ง มีค่ามากกว่า ศูนย์ ดังนั้นจำนวน เก้าสิบเอ็ด มากกว่า เก้าสิบ ต่อไปข้อ แปด ค่ะ จำนวน ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงคะ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน เมื่อเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน เราไปดูเลขโดดในหลักใดต่อคะ หลักหน่วยค่ะ สอง กับ หนึ่ง สอง มากกว่า หนึ่ง ดังนั้นจำนวน ยี่สิบสอง มากกว่าจำนวน ยี่สิบเอ็ด เด็กๆมาฝึกทำข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ ให้เด็กๆหาจำนวนที่น้อยกว่านะคะ เรามาเปรียบเทียบกันต่อนะคะ ข้อ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบห้า กับ สามสิบเจ็ด เด็กๆเปรียบเทียบที่หลักใดก่อนคะ หลักสิบ ดังนั้นนะคะ สอง น้อยกว่า สาม ยี่สิบห้า จึงน้อยกว่า สามสิบเจ็ด ต่อไปไปดูที่ข้อ สอง นะคะ หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด เลขโดดที่หลักสิบมีค่าเท่ากันเลย ต่อไปไปดูเลขโดดที่หลักใดคะ หลักหน่วย ดังนั้นข้อนี้จำนวน หกสิบ น้อยกว่า หกสิบเอ็ด ต่อไปค่ะ ข้อ สาม จำนวน ห้าสิบสี่ กับ สี่สิบห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่สิบห้า เป็นจำนวนที่น้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อ สี่ เก้าสิบหก กับ เก้าสิบเก้า เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ต่อไปเราไปดูเลขโดดที่หลักหน่วย หก กับ เก้า หก น้อยกว่า เก้า ดังนั้น เก้าสิบหก น้อยกว่า เก้าสิบเก้า ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ สี่สิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบสี่ เลขโดดที่หลักสิบนะคะ สี่ น้อยกว่า เจ็ด ดังนั้น สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นจำนวนที่น้อยกว่า เจ็ดสิบสี่ ต่อไปมาดูข้อ หก ค่ะ สามสิบแปด กับ สามสิบ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน เราไปดูเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ แปด กับ ศูนย์ ดังนั้นนะคะ สามสิบ น้อยกว่า สามสิบแปด ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ จำนวน สามสิบสาม กับ ยี่ สิบแปด เลขโดดในหลักสิบนะคะ สาม มากกว่า สอง หรือ สอง น้อยกว่า สาม ดังนั้นจำนวนที่น้อยกว่าคือจำนวน ยี่สิบแปด ต่อไปค่ะ ข้อ แปด จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากันเลย มาดูเลขโดดในหลักหน่วยกันนะคะว่าเลขโดดจำนวนใดมีค่าน้อยกว่า ศูนย์ น้อยกว่า เจ็ด ดังนั้น เจ็ดสิบ น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนที่มีสองหลักให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบก่อน ถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า แต่ถ้าเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วย ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาระงานส่งคุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ